สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ต อี พี ที่ สามสิบหก นะครับ วันนี้เราจะพาเข้าชมพิพิธภัณฑ์ของอีกหนึ่งประเทศนะฮะ ที่เรายังไม่ค่อยได้พูดถึงเลย คือประเทศ
เยี่ยม
เยอรมนีอยู่ที่มิวนิกครับ
เยี่ยมเลย
นะฮะแคว้นบาวาเรียทางใต้ของเยอรมันนะฮะ
ครับ
ก็สถานที่แห่งนี้เนี่ย เขาก็เก็บพวกงานศิลปะของกษัตริย์ลุดวิกที่หนึ่งนะฮะของราชวงศ์วิทเทนบาร์กเนี่ย
อืม
ซึ่งถ้าคนไทยจะรู้จักพระเจ้าลุดวิกที่สองกันเยอะเพราะว่าเป็นคนสร้างปราสาทนอยชวานสไตน์
อือฮะ อืม
อ่าแต่นี่เป็นรุ่นปู่
นั่นคนละยุคกันเลยเนาะ
รุ่นปู่นะฮะ ก็ถือว่าสร้างขึ้นมาก็เก็บสะสมงานศิลปะในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด นี่คือสถานที่ที่เรียกว่า Alte Pinakothek
อืม
นะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ ด้านงานศิลปะในยุคเก่านะครับ ซึ่งเขาก็เก็บรวบรวมผลงานหลากหลายร้อยชิ้นอยู่ที่นี่ โชคดีมากอาจารย์วันอาทิตย์ที่ผมไปนี่บังเอิญค่าตั๋วเก็บค่าเข้าแค่หนึ่งยูโรเองฮะ
ก็สงสัยนะแต่นี้เขาจะไปลดวันพุธวันอะไรกลางอาทิตย์นะมาลดวันอาทิตย์
เออ โอ้โห
อยากให้คนมา
ดีมากเลยอยากให้คนเข้ามา
ดีมากคนแน่นไหมคนเยอะไหม
โอ้เยอะ
เยอะเลย
เพราะว่าคือคนผมว่า
<laughs> ลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ต่อต่อต่อแถวกันมาแบบโอ้โหยาวมาก
คือที่ที่มาดริดก็เหมือนกันที่มาดริดเนี่ยไอ้
คือ ครับ
พราโดเนี่ยเย็นวันพุธหรือไม่รู้ว่าฟรี
ครับ อืมอืมอืม
ย้ายคนเข้า
ดีนะครับปกติราคาก็เก้ายูโร
ดีมาก
ดังนั้นที่นี่อ่ะจริงๆแนะนำถ้าสมมติมีโอกาสจอง
ตรงกับวันอาทิตย์
อ่าจองออนไลน์ด้วย
ถูกเลย
แล้วก็ไปกับตรงวันอาทิตย์จะดีมากนะฮะ
นะครับ
ก็โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็พาเข้าชมงานศิลปะสักเอ่อสี่ห้าชิ้นอยู่ที่นี่กันเนาะ
ใช่เด็ดๆเนาะ
อ่าโอเค
ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เป็นตึกเก่านะครับ
ครับผม อ่า
ว้าวนะครับอาร์ตได้เลือกนี่จะบอกว่าเราอยากจะคุยว่าหลายรูปที่เราเอามาโชว์นี่เราถ่ายเองกันเลยเนาะ
อ่า อ่าก็เป็นรูปที่เราถ่ายกันเองนะส่วนใหญ่นะครับ
สวยเลยนะฮะสวยมากเลยด้วย
อืม
iPhone
ก็เป็นยุคเรเนซองส์กันนะฮะ ยุคแรกๆอืม
เนียนมากใครเอ่ย
ก็ต้องราฟาเอลอยู่แล้วฮะ
เนียนจริงๆนะฮะผมเคยบอกแล้วว่าจูเลียสเนี่ยชอบ
อ่า
ราฟาเอล
ครับ
มากกว่าไมเคิลเจโลสิก็จริงฮะไม่ไม่แปลกเลยเพราะมัน
อืม
นุ่มนวลละเอียดอ่อนมากนะครับเป็น
ครับ
สารคดี บี บี ซี เนี่ยถึงใช้คำว่า mortal god เลยใช้คำนี้
อืม
mortal แปลว่าเทพเจ้าที่ตายที่สามารถตายได้หมายถึงว่า
อืม
คือเป็นเทพอะพูดง่ายๆนะฮะเทพจริงๆ
ครับ แต่ผลงานของเขาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเป็นหลัก
เยอะเพราะว่าเขาได้
อืม
support โดยโป๊ปโดยอะไรพวกนี้นะฮะพวกคนที่มี
ครับ
power เราจะเห็นว่าลักษณะของเราแน่นอนฮะนี่เป็นมาดอนน่านะเป็นมารีกับพระบุตร
ครับ ครับ
ความเด่นของราฟาเอล ก็คือไอ้เทคนิค sfumato ที่เกลี่ย
อืม
นะฮะนุ่มนวลมาก
ครับ
แล้วผมเคยบอกว่าราฟาเอลเนี่ยเขาไม่เหมือนไมเคิลแองเจโลต่างคนละขั้วเลย
ครับ
ไอ้นั่นสกปรกโสมมแล้วก็ภูมิใจตัวเองมากให้เลขาเขียนบอก I เนี่ยไม่เปลี่ยนรองเท้าเลยนอนทั้งรองเท้าแต่ขนาดราฟาเอลเนี่ยใส่น้ำหอมหอมฟุ้งอะไรเพศเนี้ย
อ่า ครับ
นะฮะรูปหล่อแล้วก็ในสุดก็อย่างที่บอกน่าจะเป็นโรคผู้หญิงได้ด้วย นะฮะคือวาดนางแบบแล้วก็มีอะไรกันนางแบบทุกคนเลยแนวนี้นะฮะ
อืม อืม ครับ
ว่าเข้าไปแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะว่าก็ออกมานะฮะมารีนี่บางทีทาแก้มเลยเพิ่งคลอดอะไรเงี้ยนะครับที่จะชอบแซวแต่ออกมาก็เป็นเป็นเหมือนสไตล์ที่เขาชอบอะสวยแล้ว
อืม ครับ ตัวหน้าพระแม่มารีเหมือนแบบแต่งหน้าแบบนวลๆตลอดเวลานะฮะอืม
perfection อ่านิดๆอ่ะเออนวลๆตลอดแล้วก็ละเอียดมากเป็นคนที่วาดภาพละเอียดที่สุดในโลก
ครับ อืม
นะครับจริงๆแล้ว ที่หนึ่งที่เก็บราฟาเอลก็คือวังไอปิติ
อืม
ที่ที่ฟลอเรนซ์
ครับอืม
อันนั้นแนะนำเลยนะฮะมันจะมีช่วงปิดซ่อมบ้างก็ผมก็จะพาไปดูเหมือนกันใน Renaissance Trip
ครับ อืม
แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่สวยมากนะฮะเราจะเห็นกันเขาเก่งเรื่องของการเกลี่ยเงาแต่ที่เคยเล่าแล้วว่า
ครับ อืม
ถ้าเป็นดาวินชีจะมีเข้มกว่านี้เยอะ
ครับ
แต่ราฟาเอลจะไม่เข้มมากแต่เราดูเงาดิฮะอาร์ตดูตรงตรงมือที่จับนะพระบุตรอะไรเงี้ยแบบโอ้โหสวยมากดูดิเงานี่แบบหลังเหลืองแบบเนียบไปหมดเลย
อืม อ่า ครับ
ความเนียบไม่มีใครเกินสวยจริงฮะสวยมากๆเลย
อืม
นะครับ
ครับ
sfumato เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ราฟาเอลด้วยไหม
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ว่าราฟาเอลแล้วก็ก็เป็น typical เอ่อ Renaissance นะเป็นพีระมิด
อ่าสามเหลี่ยม อืม
นะแล้วก็จะเป็นโยเซฟหรือเปล่าหรืออีกคนหนึ่งน่าจะเป็นอลิซาเบธนะ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นแม่ของยอนเนาะ
ครับ
ซ้ายน่าจะเป็นยอนขวาน่าจะเป็นพระเยซู
ครับอืมก็มักจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าไบเบิลนะฮะ
นะ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของ ประสูติของพระเยซูในเพศนี้แล้วก็เราจะเห็นสีสีฟ้าเนาะ
ครับ อืม
ก็ก็เป็นสีที่แพงตอนนั้นนะครับ
ครับ
นำเข้าจากเมืองแข็งๆแล้วก็ typical Renaissance ก็คือเป็นพีระมิด
อ่า
แล้วก็มี landscape เห็นไหม
อ่า ครับ
นะฮะแต่ก็อย่างที่บอกราฟาเอลนี่ก็กินขาดเรื่องของความเนียบความเนียน
ครับ
งดงาม
แต่ด้านบนของหัวของเอ่อบุคคลที่อยู่ในรูปก็ยังแบบยังคงแสดงของความเป็นแบบเป็น saint เป็นอะไรเงี้ยต่างๆมีเป็น
เป็น saint มีไอ้ halo นะฮะมีไอ้
halo อยู่ข้างบนอะไรเงี้ยนะฮะ
เขาเรียกอะไรไอ้รัศมีเนาะ
อ่าซึ่งเหมือนเหมือนราฟาเอลเขาแบบค่อนข้างที่จะ เป็น ทำตามแบบเนาะความเชื่อของศาสนาคือเหมือนแบบ คือเชื่อฟังโป๊ปเชื่อฟังแบบ
ก็ตามเทรนด์ตามเทรนด์
ตามเทรนด์ไม่ค่อยดื้ออะดูพูดง่ายอ่ะนะ
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อก็ก็รักไง
รัก
โป๊ปจูเลียตนี่รักมากเลยรักแบบ
เป็นคนไม่ดื้อนะฮะดูจากทรงอ่ะ
เออก็ตามนั้นไอ้ you อยากได้อะไร I จัดการให้
อ่าอะไรประมาณนั้นนะอ่าใช่
ไอไอเนียบ แล้วก็เมฆเมฆนี่ก็มีทูตสวรรค์อยู่เห็นว่ามีปีกแล้วเก๋
ใช่ใช่คือคือเป็นแบบคนทำตามออเดอร์ได้ดีอ่ะอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่า ใช่
อ่า
ก็คือไม่ยากที่จะชอบราฟาเอล
ครับครับ
เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันเราจะเห็นเทคนิค
อ่า
sfumato โดยเงาสวยมากเห็นไหม
ครับ
โอ้โหเงาแบบ
ก็ยังเป็นภาพของราฟาเอลอยู่
ใช่ฮะน่าจะเป็นราฟาเอลแน่นอนแล้วก็เงาลึกสวยมากแล้วก็เป็นก็เป็นเรเนซองส์นะก็เป็น
นะฮะ ใช่ใช่ใช่ครับ อ่า
กล้ามเนื้อเนาะอะไรเงี้ย
อ่าก็ยังดูแบบความเป็น signature เดิมของราฟาเอลได้ดีนะฮะ
นะฮะเป็น high ถือว่าเป็น ใช่แล้วก็เป็น high Renaissance ช่วงเนี้ยยุคสามคนเนี่ยเราเป็น high Renaissance
อ่า อันนี้จะเป็น
คนนี้ใครครับ
ก็เอ่อบอตติเชลลี่
อ่าเป็นเป็นรุ่นรุ่นพี่พี่
อ่านะครับ อ่ารุ่นพี่
รุ่นพี่รุ่นอาจารย์เนาะบอตติเชลลี่ก็คนเรากล่าวไปหลายทีแล้วเขาจะวาด
นะฮะ ครับ
จะมีเทคนิคในการผสมสีไม่ค่อยเหมือนใครไม่หนัก
อืม
จะโปร่งจะใสๆจะสว่างสว่างนะเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
จะเหมือนการ์ตูนนิดๆอ่ะเนาะ
อืม
แล้วก็ ในรูปนี้ก็ถือว่า ก็ก็ยังมี movement เนาะแล้วก็เป็น
ครับ
Renaissance ก็ยังเป็นสมมาตรอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็มีความมีความเหมือนจริงมีทุกคนมี personality ก็เป็นเป็น Renaissance ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
เอ่อน่าจะเป็นรูปเอ่อหลังจากที่ถูกตรึงกางเขนลงมาของพระพระเยซูใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า อันนี้ก็ใช้ descending
ครับ
Christ อะไรแบบนี้
แต่แต่ว่ามี คนที่ใส่ชุดแดงๆก็เหมือนพระเยซูเหมือนกันนะพระอาจารย์
อ่า อันนั้นน่าจะเป็นโยเซฟพี่คิดว่า
ใช่ไหม นะฮะอืม
อันนี้ใช่ไหมคนนี้ป่ะ
คนเสื้อแดงๆชุดน้ำเงินเนี่ย
เออไม่มั่นใจแต่ปกติโยเซฟจะแก่นะในนี้ไม่ค่อยแก่เออแต่ว่าแต่นี้ประคองมารีไง
อืม เออ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ไม่ยอนยอน
อ๋อ
ยอนยอนเพราะว่าเพราะว่าก่อนตายเนี่ยก็
ฮะฮะ
ก็เหมือนกับฝากพระเยซูฝากยอน
อ๋อ
ให้ดูแลมารีเนาะ
โอเคโอเคครับ
แล้วก็น่าจะเป็นยอนนะครับ
โอเคครับ อ่ะ อ่า
อ่าพระเอกของพี่เองนะครับเรมบรานต์
ใช่
นะครับซึ่งก็
<laughs> ก็มีงานหลายชิ้นอยู่ที่นี่ฮะของเรมบรันต์อืม
อยู่ที่นี่ฮะมีงานดีๆหลายชิ้นเลยของเรมบรานต์
ครับ ครับ
แล้วก็ อย่างที่บอกเรมบรานต์นี่ก็วาดไอ้ self-portrait เยอะมาก
ครับ
นะฮะเพราะว่าเขาเขา study ด้วย
อืม
แล้วก็มากกว่านั้นเนี่ยเขาเล่าเรื่องราวตัวเองด้วยนะฮะเออแล้วก็ดูดิแสงเงา
ครับ อ่า
แล้วก็จะมี signature เขาจะทิ้งฝีแปรงเยอะนะฮะแล้วโดยเฉพาะอยากให้พวกเราตามถ้าเกิดใคร
อ่า
ไม่เคยศึกษานะฮะมีครั้งหนึ่งที่พี่อยู่อังกฤษแล้ว มันมีรวมรูป self-portrait เรมบรานต์นะฮะตอนนั้นพี่ก็ยังไม่รู้ตาสีตาสา
ครับ ครับ
โอ้จะไปดูรูปมันทำไม
อืม
เยอะแยะ
อืม
รูปตัวเอง
ครับ
โอ้โหเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขา เขาเล่าเรื่องราว ทั้งตกอับทั้งดีทั้งเสียใจเลยออกมาทั้งสีหน้า
ครับ
สุดยอดเลยนะครับ
คือผมมองความยากมันมีเรื่องหนึ่งอาจารย์การวาด self-portrait ตัวเองอ่ะอันนี้คือตีสักสี่ร้อยห้าร้อยปีนะฮะยุคนั้น
กระจกยังไม่มี
กระจกยังไม่มีเออ
ก็อาจจะเป็นแผ่นโลหะ
นั่นน่ะความยากคือการมองหน้าตัวเอง
นะ มันไม่ละเอียด แล้วก็วาดใช่ไหม
แล้วมา painting
ปัจจุบันเราก็เซลฟี่แล้วก็วาดตาม
เป็น self-portrait ใช่ไหม คือผมมองว่าโอ้โหมันมันยากนะสมัยนั้นและตอนนั้นอาจารย์ว่าน่าจะวาดตอนแบบตัวเขาเองอายุเท่านี้เลยป่ะฮะหรือว่า
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเป็นตอนสมัยวัยรุ่นแล้วก็วาดตัวเอง
สมัยเขาเขาเขาจะวาดทุกอายุของเขาเลยจนถึงหกเจ็ด
อ๋อ
ห้าหกสิบเขาก็ยังวาดอยู่วาดจะช่วงนั้นแหละเพราะมันเก็บรูปไม่ได้ไง
อืมอืมอืม ครับ
อ่ามันก็ต้องวาดสดมันไม่มีรูปถ่ายเก็บไว้ไง
แสดงว่า เขาก็ต้องวาดแบบแบบแนวแสงเงาแบบนี้ได้ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วนะฮะ
ชอบตลอดเวลาก็มันประหลาดไหมล่ะใครจะมีเงาครึ่งหน้าอย่างเงี้ย
อ่า
เมื่อก่อนก็ไม่มีแล้วก็เรมบรันต์นี่ก็เป็นยุคที่ มีชนชั้นกลางชนชั้นกลางเริ่มชอบ
อืม
ชอบมี portrait
ครับ
เรมบรันต์ก็เป็นคนหนึ่งที่วาด portrait ขายที่ดัง
อืม
นะฮะซึ่งซึ่งทิ้งฝีแปรง
โหยุคนั้นผมยอมรับ
ฝีแปรงสนุกมาก
ยอมรับได้เลยว่าอ่ะคือใครอยากจะมีรูปภาพตัวเองอ่ะมันต้องจ้างศิลปินมาวาดภาพอย่างเดียวนะฮะไม่อยู่จะถ่ายรูปกันได้ง่ายๆไม่ยากไม่ได้
โอ้ต้องมีตังค์นะ อ่า ใช่นี่เราถ่ายกันเป็นพันรูปเลย
ไม่ได้
เออนะฮะใช่
เออต้องยอมรับยุคนั้นต้องคนมีฐานะร่ำรวยจริง
ใช่ นะครับ
อ่ะโอเคครับ
อันนี้ก็เป็นพระเอกของ ยุคที่เรียกว่าหลังเป็นบาโรกกันนะแล้วก็
อืม
มีผลงานเยอะที่สุด
ครับ
อาร์ตไปยุโรปทุกแกลเลอรี่มีหมด
คือผมรู้เลยว่าเขาเขาไม่ได้ทำคนเดียวแน่นอนอ่ะคือรายละเอียดเขาเยอะมาก
ทีมใหญ่มากทีมใหญ่มาก แน่นอนแล้วก็รูปนี่นะห้าเมตรก็มี
เยอะมาก
ที่เนี่ยมีรูปใหญ่ด้วยเห็นใช่ไหมแบบโอ้โหอลังการเลยงงไปหมดเลย
มีเต็มไปหมดเห็นฮะ อ่าโหงานแบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
คือแบบเป็นทีมเลยเป็นทีม
อ่าต้องเป็นแบบทีมเวิ
แต่เขามี quality control นะ
ร์กช็อป ครับครับ
คือรูปของเอ่อรูเบนเนี่ยเขาก็จะพริ้วอ่ะจะพริ้วมาก็ตามยุคอ่ะนะเขาก็
ครับ อืม
ไม่ได้นิ่งเหมือนเรมบรันต์เออเหมือนกับ เรเนซองส์นะ
ครับอืม
ฮะจะพริ้วจะปลิวแล้วจะอันนั้นเป็น signature ของรูเบนซึ่งเขาสามารถจะแม้กระทั่งจะให้ทีมงานเขาวาดก็คงสเก็ตก่อนแล้วก็อาจจะมาเขียนทีหลังทีอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ ครับ
composition เนี้ยก็คงทำหมดแน่นอน
อืม
ก็จะพริ้วนะฮะฝีแปรงรูเบนนี่จะชัดมาก
ครับ
นะฮะ
คืองานเขา detail เยอะมากนะฮะแบบโอ้โหสุดเลย
พริ้วพริ้วแล้วก็มีเรื่องราวอะไรเงี้ยแล้วก็โอ้เป็นดังมากรูเบนนี่เป็นคนหนึ่งในคนประสบความสำเร็จเส้นใหญ่เป็นอัศวิน
อืม
อะไรเงี้ยนะฮะแล้วรูปเขียนเขา
ครับ
มีคนหนึ่งได้นำเคยนำเสนอคุณหมอหมีก็เอามาเขียนว่ารูปเขาเนี่ยช่วยหยุดสงครามเลยนะ
อืม
involve politics ด้วยเสนอความคิดเห็นอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ครับครับ
นะฮะไว้เอามาเล่าให้ฟังนะครับ
อืม
แล้วก็เราจบด้วยคนนี้ใช่ไหม
ครับ
ก็พระเอกของเราตลอดกาลเห็นไหมอาร์ตจะเห็นชัดเจนว่า หนึ่ง sfumato ของ ดาวินชีกับราฟาเอลก็ไม่แพ้กัน
ครับ
แต่สิ่งที่ต่างอาร์ตจะเห็นเงามืดที่เยอะกว่าเยอะเลยเห็นปะ
อืมอืมอืมครับ
เทียบกับรูปมาดอนน่าก่อนอันนี้เห็นไหม
อืมครับ
เพราะฉะนั้นดาวินชีเนี่ยชอบ chiaroscuro มาก
อืม
มากกว่าราฟาเอล
ครับ
ราฟาเอลจะจางกว่านี้เยอะเลยเพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลที่เขาพยายามจะทำ
ครับ
Last Supper ที่เล่าให้ฟัง
อืม
ให้มีความมืดสว่าง
ครับ
นะครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอ่อ art gallery ที่เก็บรวบรวมงานศิลปะนะฮะที่ในเมืองมิวนิกได้เป็นอย่างดี
สุดยอดเลย
นะฮะผมถือว่าถ้าสมมติมีโอกาสไปมิวนิกที่เนี่ยแหละถือว่า อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ในการเข้าชมงานศิลปะ
โอ้ ควรจะไปอย่างยิ่งเลยควรจะไปอย่างยิ่งเลยนะฮะอย่างยิ่งเลย
นะครับ Alte Pinakothek
Alter นี่แปลว่า old
โอแปลว่าเก่านะครับก็ตั้งแต่ยุคศตวรรษที่
อ่า อ่า
สิบสี่ ถึง สิบแปด ช่วงประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นใช่นะ
และหลังจากนั้นก็จะมีอีก
และ
museum หนึ่งซึ่งเดี๋ยวเรา จะ
อี พี ต่อไป
อี พีต่อไปนะฮะมาคุยกันก็เป็นผลงานของยุคใหม่
ครับ ครับ
นะครับที่นอยพินาโกเทคนะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ